With each sip from your lips, you're kissing me dizzy. I fight for composure, but what fun.
ช่วงวัย 25-35 ปี คือช่วงที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเร่าร้อนของการขับขี่สองล้อวิ่งไปกับสายลม สัมผัสความอิสระบนท้องถนนที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ การเป็นไบเกอร์ในตอนนั้นคือการเติมเต็มความฝันในทุกเส้นทาง แต่พอเวลาผ่านไปความรับผิดชอบและเส้นทางชีวิตก็พาให้ต้องห่างหายจากมันไป จนเกือบลืมความรู้สึกของอิสระนั้นไปแล้ว วันนี้เมื่อได้กลับมาขี่มอเตอร์ไซค์อีกครั้ง มันเหมือนกับการได้พบเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย ความรู้สึกที่เคยมีไม่เคยจางหายไป มันกลับมาพร้อมกับความทรงจำและความตื่นเต้นทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องยนต์ เสียงลมกระทบหู ความเร็วที่เร้าใจ บอกเลยว่าครั้งนี้จะขอใช้ชีวิตไบเกอร์ให้สุดอีกครั้ง โดยเริ่ม running พัทลุงบนเส้นทางเฉลิมพระเกียรติ 80 ชันษา สะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา พัทลุงระโนด เป็นมากกว่าสะพานที่เชื่อมสองฝั่งของทะเลสาบสงขลา แต่ยังเป็นสะพานแห่งมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างพัทลุงและสงขลา ที่นี่เป็นจุดหมายสำคัญที่หลายคนแวะมาเพื่อสัมผัสกับทัศนียภาพที่สวยงามระหว่างการเดินทาง เส้นขอบฟ้าและผืนน้ำที่มาบรรจบกันทำให้ทุกครั้งที่ขับผ่าน รู้สึกเหมือนกับอยู่ในโลกหนึ่งที่เงียบสงบ ลมที่พัดผ่านสะพานเย็นสบาย ผสมกับกลิ่นทะเลอันสดชื่นทำให้การขับรถหรือเดินเล่นบนสะพานเป็นประสบการณ์ที่พิเศษ บรรยากาศแบบนี้ทำให้เราได้หยุดคิด ทบทวนชีวิต และรู้สึกถึงความสุขที่เรียบง่ายจากธรรมชาติที่อยู่รอบตัว สะพานแห่งนี้ไม่เพียงแค่เป็นเส้นทางคมนาคม แต่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักเดินทางจากทั่วทุกสารทิศ ผู้คนมากมายมาถ่ายรูป เก็บความทรงจำ ทัศนียภาพอันกว้างใหญ่จากบนสะพานทำให้ทุกมุมมองเต็มไปด้วยความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น หรือช่วงเย็นที่แสงพระอาทิตย์อัสดง เมื่อขับผ่านสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มันคือช่วงเวลาที่ทำให้เราหยุดพักจากชีวิตที่วุ่นวาย สัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง เส้นทางนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางทางกาย แต่เป็นการเดินทางของหัวใจที่สัมผัสความสงบและความสุขที่ยิ่งใหญ่จากธรรมชาติรอบตัวเรา สะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา พัทลุงระโนด จุดเชื่อมระหว่างสองจังหวัดที่ไม่เพียงแค่เชื่อมถนน แต่ยังเชื่อมความงดงามของธรรมชาติ และวัฒนธรรม สายลมที่พัดผ่าน น้ำทะเลที่สะท้อนแสงตะวันทำให้ทุกก้าวที่เดินผ่าน เต็มไปด้วยความประทับใจในทัศนียภาพที่สวยงาม และความสงบที่หายากในชีวิตประจำวัน สิ้นสุดและคุ้มค่ากับการรอคอยนานเกือบ 4 เดือน ในที่สุดก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ Zontes 350E คันนี้ ที่ตอบโจทย์ความเท่และสมรรถนะในทุกเส้นทาง ความรู้สึกดีใจที่ได้สัมผัสความแรงและดีไซน์สุดล้ำ หายเหนื่อยจากการรอคอย และพร้อมลุยไปกับการขับขี่ที่ท้าทายทุกเส้นทาง